อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ วันที่ 8 ธันวาคม 2568 สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตึงเครียดมาก
ครับผม มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะเลย
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน สมเด็จฮุนเซนกลับนั่งคุมเกมบัญชาการรบจากคฤหาสน์หรู แต่ภาพมันตัดไปที่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศเลยค่ะ ลูกชายของเขา คุณฮุนมาเน็ต
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
กำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง คือเขากำลังยิ้มแล้วก็จับมือกับนายกเวียดนามค่ะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่คอนทราสต์กันอย่างน่าทึ่งเลย ฝั่งหนึ่งคือความขัดแย้งที่แบบ พร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา แต่อีกฝั่งคือภาพของพิธีเปิดด่านพรมแดนแห่งใหม่
ด่านตันนำหมื่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่เชื่อมกัมพูชากับเวียดนามเข้าด้วยกัน แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่การตัดริบบิ้นเปิดด่านสินค้าธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินหมากตัวสำคัญ ที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางอำนาจของภูมิภาคนี้ไปเลย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อนมาก ทั้งความขัดแย้งเก่า พันธมิตรใหม่ แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่มันฝังรากลึกจริง ๆ
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้องปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้ เพื่อหาคำตอบว่าทำไมกัมพูชาถึงเลือกเดินเกมนี้ แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของอาเซียน
เป้าหมายของเราก็คือการมองให้ทะลุฉากหน้าของการเปิดด่านนี่แหละครับ แต่เพื่อสำรวจแรงผลักดันที่แท้จริงเบื้องหลังว่า อะไรกันแน่ที่บีบให้กัมพูชาต้องหันกลับไปหาเวียดนามอย่างเต็มตัว
แล้วการผนึกกำลังของกลุ่มอินโดจีนครั้งนี้ มันจะส่งผลกระทบมาถึงไทยยังไงบ้าง
ใช่ครับ จะส่งแรงสั่นสะเทือนมาในรูปแบบไหนบ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแตกหักเลยดีกว่าค่ะ ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้ ก็คือวิกฤตที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
ข้อมูลที่เรามีระบุชัดเจนเลยว่า รัฐบาลไทยปิดด่านชายแดนมานานกว่า 4 เดือนแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงแล้วก็รุนแรงมากกับเศรษฐกิจของกัมพูชา
มันคือการบีบให้จนมุมเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าการค้าชายแดนกับไทยเนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกัมพูชามาตลอด
ค่ะ
พอเส้นเลือดเส้นนี้มันถูกตัดไปกระทันหัน ภาพในข้อมูลที่เราเห็นคือ ตลาดที่เคยคึกคักในปอยเปรตนี่เงียบเป็นป่าช้าเลย รถบรรทุกสินค้าจอดนิ่งเป็นแถวยาว มันคือแรงกดดันมหาศาลจริง ๆ
แล้วท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลนี้เอง สมเด็จฮุนเซนก็ออกมาพูดประโยคเด็ดที่กลายเป็นไวรัลเลยนะคะ
อ๋อ ประโยคนั้น
ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าหากไทยต้องการปิดด่านต่อไปอีก100 ปีหรือ 500 ปี ก็ไม่ได้ทำให้กัมพูชาล่มสลาย คือตอนแรกที่ได้ยินประโยคนี้ก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่ที่ไม่มีน้ำหนัก เป็นวาทะทางการเมืองเฉยๆใช่ค่ะ
เอาไว้ปลุกใจคนในชาติ
เพราะถ้าเศรษฐกิจพึ่งพาไทยขนาดนั้น เขาจะเอาความมั่นใจมาจากไหนกันแน่
และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าเราเอาคำพูดนี้มาวางคู่กับภาพที่ฮุนมาเน็ตกำลังเปิดด่านใหม่กับเวียดนามในวันเดียวกันเนี่ย เราจะเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่คำขู่ลอย
อ๋อ
แต่มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเรามีแผนสำรอง เป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่ากัมพูชามีทางออกฉุกเฉิน และทางออกที่ว่านี้มันไม่ใช่ทางเล็กๆนะครับ แต่เป็นประตูบานใหญ่ที่เตรียมการมาอย่างดีแล้ว
แปลว่าการเปิดด่านกับเวียดนามนี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ไม่ใช่เลยครับ มันคือการต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจที่ทำให้คำพูดของฮุนเซน มีน้ำหนักขึ้นมาทันที
พอฟังแบบนี้แล้วการตัดสินใจครั้งนี้มันดูมีการวางแผนล่วงหน้ามาอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเกมนี้มากขึ้น เราอาจจะต้องถอยออกมาดูภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์กัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหน่อย เพราะเอาเข้าจริงก่อนหน้านี้กัมพูชาก็ไม่ได้มีเวียดนามเป็นตัวเลือกแรกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ ในทางกลับกันด้วยซ้ำ ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราจะเห็นภาพชัดมากว่ากัมพูชาภายใต้ตระกูลฮุนเนี่ย เปิดบ้านต้อนรับการลงทุนจากจีนแบบเต็มที่เลย
เรียกว่าเป็นยุคทองเลย
เป็นยุคทองของความสัมพันธ์พนมเปญปักกิ่งเลยก็ว่าได้ครับ มีโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ถนนหนทาง เขื่อน ท่าเรือน้ำลึก เกิดขึ้นมากมายด้วยเงินทุนจากจีน ซึ่งแน่นอนว่าการใกล้ชิดกับจีนขนาดนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเวียดนามอยู่ลึกๆเหมือนกัน
แต่แล้วความสัมพันธ์กับจีนที่ดูเหมือนจะหวานชื่น มันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญ แหล่งข้อมูลของเราพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าสงคราม 5 วัน ซึ่งเหมือนจะเป็นจุดที่ทำให้ตระกูลฮุนเริ่มมองหาพันธมิตรใหม่
ใช่ครับ
อาจจะต้องขยายความนิดนึงค่ะว่า เหตุการณ์นี้คืออะไร แล้วมันเปลี่ยนเกมของกัมพูชาไปได้ยังไงคะ
สงคราม 5 วันเนี่ย เป็นชื่อเรียกเหตุการณ์ปะทะกันอย่างรุนแรงตามแนวชายแดนช่วงสั้นๆ ครับ แต่มันสะท้อนปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น คือมันทำให้ชนชั้นนำกัมพูชาตระหนักว่า การพึ่งพาจีนเพียงขั้วอำนาจเดียว มันมีความเสี่ยงสูงมาก
อ๋อ
เพราะในยามคับขัน จีนอาจจะไม่ได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างที่คาดหวังไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเราจึงเห็นความพยายามของตระกูลฮุน ที่จะสร้างสมดุลอำนาจใหม่ พวกเขาพยายามหันไปหาอเมริกาในยุคของโดนัลด์ทรัมป์พยายามดึงสหรัฐเข้ามาเป็นตัวกลางในดีลต่างๆ
อ๋อ เป็นความพยายามที่จะกระจายความเสี่ยง ไม่เอาไข่ทุกใบไปใส่ในตะกร้าของจีน แต่การหันไปหาอเมริกาแบบนี้มันก็ต้องทำให้พี่ใหญ่อย่างจีนไม่พอใจแน่
ถูกต้องครับ การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ความสัมพันธ์กับปักกิ่งเริ่มเย็นชาลงอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือจุดที่ภาพทั้งหมดมันมาเชื่อมต่อกันพอดีครับ
ๆ ค่ะ
ลองนึกภาพตามอะครับ จีนที่เคยเป็น backup หลักก็ เริ่มตีตัวออกห่าง
ในขณะที่ไทยเองก็
ใช่ครับ ไทยซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญอันดับต้นๆ ก็มาสร้างแรงกดดันทางการค้าด้วยการปิดด่านซ้ำเข้าไปอีก
เหมือนโดนบีบจากทุกทางเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ในสถานการณ์แบบนี้ ชนชั้นนำของกัมพูชาจึงแทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากต้องหันกลับไปหามิตรภาพแบบดั้งเดิมกับเวียดนาม นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นปุบปับนะครับ แต่เป็นผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ที่ถูกสถานการณ์บีบคั้นมาหลายปี
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกที่ประตูทองบานใหม่ที่ว่านี้กันดีกว่า ด่านตันนำหมื่นใจที่เชื่อมจังหวัดเต้นินของเวียดนามกับจังหวัดเปยแวงของกัมพูชา อะไรคือความพิเศษของด่านนี้คะ
ความพิเศษของมันอยู่ที่ทำเลครับ จังหวัดเต้นินของเวียดนามนี่ไม่ใช่จังหวัดชายแดนธรรมดา
โอ้เหรอคะ
ครับ มันตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจสำคัญทางภาคใต้ของเวียดนาม ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และที่สำคัญคือ จังหวัดนี้มีชายแดนติดกับกัมพูชายาวเกือบ 369 กิโลเมตร
โอ้โห
มันคือพื้นที่ที่มีศักยภาพในการเชื่อมต่อทางเศรษฐกิจสูงมาก
แล้วมีข้อมูลจุดหนึ่งที่น่าทึ่งมากค่ะ คือในจังหวัดเตยนิมจังหวัดเดียวเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ด่านใหม่ที่เพิ่งเปิดแห่งเดียวนะคะ แต่มีด่านพรมแดนที่เชื่อมกับกัมพูชาอยู่แล้วอีก 3 แห่ง
ใช่ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้มีประตูทองถึง 4 บานที่เปิดหากัน มันไม่ใช่แค่ทางออกฉุกเฉินแล้ว แต่นี่มันคือแผนการสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจที่ใหญ่มากเลยนี่คะ
ใช่เลยครับ และนี่คือ insight สำคัญจากข้อมูลเลย มันไม่ใช่แค่การหาทางหนีทีไล่ แต่เป็นการสร้างซุปเปอร์ไฮเวย์เส้นใหม่ทางเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างถาวร
ซูเปอร์ไฮเวย์เลย
ครับ การมีประตูถึง 4 บานในจังหวัดยุทธศาสตร์เดียว มันหมายถึงการสร้างโครงข่ายโลจิสติกส์ที่สมบูรณ์แบบ สามารถลำเลียงสินค้าจากใจกลางกัมพูชาออกสู่ท่าเรือน้ำลึกของเวียดนามได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องผ่านไทยเลยแม้แต่น้อย
แปลว่านี่คือการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาไทยในระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรมเลย ถ้าวันหนึ่งไทยปิดด่านอีก พวกเขาก็จะมีเส้นทางสำรองที่แข็งแกร่งรองรับอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
ซึ่งก็จะทำให้อำนาจต่อรองของกัมพูชาสูงขึ้นมากในอนาคต
สูงขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ มันเปลี่ยนจากสถานะผู้พึ่งพิงมาเป็นผู้เล่นที่มีทางเลือกเป็นของตัวเอง มันคือการเปลี่ยนสมการอำนาจในอนุภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง
แต่เรื่องราวระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม ถ้าดูจากข้อมูลที่เรามี มันไม่ได้มีแค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะ มันมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก
อืม
ดิฉันเห็นข้อมูลอ้างอิงถึงการประชุมสำคัญของ 3 กองทัพ คือลาว เวียดนาม และกัมพูชา ที่เวียงจันทน์เมื่อเดือนตุลาคม 2568 เหมือนเป็นการตอกย้ำมิตรภาพที่เหนียวแน่นมาก
เป็นอีกเสาหลักหนึ่งของความสัมพันธ์เลยครับ คือเสาหลักด้านความมั่นคงและการทหาร ในการประชุมนั้นมีคำพูดที่ทรงพลังมากจากนายทหารระดับสูงของลาว ซึ่งสะท้อนแก่นของความสัมพันธ์สามชาตินี้ได้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าประชาชนสามชาติอินโดจีน เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ต้านจักรพรรดิต่างด้าวผู้ลุกราน ฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใด พวกเราไม่สามารถแบ่งแยกออกจากกันได้คำพูดนี้มันบอกเราว่า สายสัมพันธ์ของพวกเขามันหยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ร่วมกัน
ไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ถูกต้องค่ะ
และถ้าเราขุดให้ลึกลงไปในประวัติศาสตร์ เราจะเจอจุดกำเนิดของสายสัมพันธ์นี้เลยครับ นั่นคือเหตุการณ์ในปี 2522
ปี 2522
ครับ ตอนที่กองทัพเวียดนามบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเขมรแรงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนในชาติไปนับล้านคน และเวียดนามนี่แหละที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของกลุ่มเฮงสำริน ซึ่งในรัฐบาลนั้นก็มีนักการเมืองหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อฮุนเซนรวมอยู่ด้วย
นี่คือจุดเริ่มต้นอำนาจของฮุนเซนที่มีเวียดนามเป็นผู้หนุนหลังอย่างเป็นทางการเลยสินะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะ ในแหล่งข้อมูลยังมีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีก คือกองพลน้อยที่ 70 ซึ่งเป็นหน่วยองครักษ์ชุดแรกที่คอยคุ้มกันตัวฮุนเซน ก็ได้รับการฝึกฝนและจัดตั้งโดยกองทัพเวียดนาม
อ๋อ
ก่อนที่หน่วยนี้จะพัฒนาจนกลายมาเป็นหน่วยองครักษ์ HBQ ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชาทุกวันนี้
หน่วยองครักษ์ HBQ นี่คือหน่วยไหนคะ ทำไมถึงมีความสำคัญขนาดนั้น
HBQ ย่อมาจาก Hun's Bodyguard Quarter ครับ เป็นหน่วยทหารชั้นยอดที่มีความจงรักภักดีต่อตระกูลฮุนโดยตรง
ไม่ใช่ต่อกองทัพหรือรัฐบาล
ไม่ใช่เลยครับ เป็นเหมือนกองทัพส่วนตัวที่ค้ำบัลลังก์อำนาจของตระกูลฮุนมาจนถึงทุกวันนี้ การที่หน่วยนี้มีจุดกำเนิดมาจากการสนับสนุนของเวียดนาม มันจึงเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่ลึกซึ้งมาก
โอ้โหพอรู้แบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันถึงพิเศษกว่าปกติ มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือหนี้บุญคุณทางการเมืองและการทหารที่ฝังรากลึกมาเกือบ 50 ปี
ใช่ครับ
ทุกการตัดสินใจทางเศรษฐกิจของกัมพูชาวันนี้ เราต้องมองผ่านเลนส์ของประวัติศาสตร์นี้เสมอ
ดังนั้นเมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด ตั้งแต่รากฐานในอดีตที่มาจากพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน มาจนถึงความสัมพันธ์ทางการทหาร และการเกื้อกูลกันในยามคับขัน เราจะเห็นว่านี่คือพันธมิตรที่มีความผูกพันกัน ทั้งในทางอุดมการณ์การเมืองและความมั่นคง ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางธุรกิจฉาบฉวย
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ยก็คือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางอำนาจครั้งใหญ่จริงๆในภูมิภาคนี้
ครับ
การที่ไทยเลือกใช้ไม้แข็งด้วยการปิดด่าน โดยอาจจะหวังสร้างแรงกดดันในระยะสั้น กลับกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่ผลักให้กัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตต้องเดินหมากที่เตรียมไว้อยู่แล้วให้เร็วและชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก
หัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คือการกลับมาผนึกกำลังกันอีกครั้งของกลุ่มประเทศอินโดจีนเดิม คือกัมพูชา เวียดนามและลาว ซึ่งมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ และอุดมการณ์ร่วมกันอย่างที่เราได้คุยกันไป
อืม
มันคือการจัดระเบียบอำนาจครั้งใหม่ในอาเซียนที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ส่งผลกระทบในวงกว้างอย่างแน่นอน
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากของยุทธศาสตร์กัมพูชาเลยนะคะ จากที่เคยพึ่งพาจีนอย่างเต็มตัว แล้วก็พยายามหันมาหาอเมริกาเพื่อสร้างสมดุล แต่สุดท้ายเมื่อโดนบีบจากทุกทาง ก็เลือกที่จะกลับมาซบมิตรภาพแบบดั้งเดิมที่ไว้ใจได้ที่สุด
อย่างเวียดนามและกลุ่มอินโดจีน
ใช่ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้ขบคิดกันครับ เมื่อกัมพูชาได้ค้นพบและสร้างเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ ที่มั่นคงและแข็งแกร่ง โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาชายแดนฝั่งไทยเป็นหลักอีกต่อไปคำถามก็คือ ในเกมการเมืองระยะยาวของภูมิภาคนี้ อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงที่ประเทศไทยอาจจะต้องจ่ายจากการตัดสินใจ ปิดประตูใส่เพื่อนบ้านในวันนั้น